สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้ย วันนี้พามาดูรถหล่อนะครับ รถไอ้ลิง ไอ้จ๋อ <laughs> ไอ้จ๋อนี่หว่า เขาทำอะไรวะเนี่ย หัวโล้นๆ โอ้ โล้นเลยครับ เมื่อก่อนนี่สายยุ่น สายยุ่น สงสัยอยากเปลี่ยนแนว <laughs> รถไอ้เจ้าจ๋อครับ รถน้องมุกครับ รถน้องมุก เอามาเปลี่ยนแนวหรือเปล่าเนี่ย เห็นถอดพวกชุดหมวกนอก ขากระจก แล้วก็เขาเรียกกระเช้าออกเนี่ย เปลี่ยนแนวหรือเปล่า น่าจะเปลี่ยนแนวครับ มุกน้อยดั้มซิ่ง มุกน้อยดั้มซิ่ง อันนี้ก็เอาไปน่าจะ 2-3 ปีแล้วมั้งคันนี้ สงสัยจะเบื่อเบื่อครับ เบื่อแนวเก่า เปลี่ยนเอาแนวใหม่ น้ำมัน โอ้ ไฮเทค ไฮเทค ล็อกเปล่าวะ ให้ดูภายในรถเขาหน่อย ว้าว <laughs> เฮ้ย ขโมยครับ เจ้าของไม่อยู่ครับ ขออนุญาตแล้วครับ ขออนุญาตเด้อ ท้ายรถ <laughs> โอ้ ภายใน นี่ครับ แผ่นปิดหลังนี่สวยครับ ลงดีกว่า เจ้าของเขาหาย เขาบอกว่าลั่นหูดับครับคันนี้ ลั่นหูดับ เอา บอกแล้ว ปั๊มมาให้รถออก ไม่ยอมออก อันนี้ไฮเทคจะไม่มีมานะครับ น่าจะเป็นของโปรเฟีย ตัวนี้ก็ยุ่นครับ เจ็ต จอนอกแล้วนี่ สามมิติ โลโก้แบบนี้หายากครับ สวย แพงด้วย เฮ้ย ปัดน้ำฝนเขาไหม โอ้ เจ๋วครับ เป็นรูปดาว ไอ้โล้นซ่า เดี๋ยวกลับมาซ่าแน่นอนครับ เจ้านี้ จัดจ้านเลย ย่านช่องจอม <laughs> ฝั่งนี้มีอะไร ฝั่งนี้ โอ้ นี่เหมือนกันครับ ไม่มีอะไร มีตรงประตูเป็นโลโก้ญี่ปุ่นตรงประตูนิดหน่อยครับ นี่ น่าจะเปลี่ยนเป็นแนวไฟครับ ตอนนี้ผมอยู่อู่อีสานใต้ครับ ไม่รู้ว่าถอดอะไรไว้ไหนบ้าง ไม่รู้ครับ อะไหล่แต่งแต่ละชิ้นนี่แทบร้องนะพี่น้อง อะไหล่ทุกวันนี้แพงมากครับ ยิ่งจะเป็นเก่านอกเนี่ยไม่ต้องสืบครับ ราคาเนี่ย โอ้ สูงลิบครับ แต่ฝาครอบสวยครับ เดี๋ยวขโมยเลยนี่ <laughs> ฝาครอบเขาสวยครับ เจ้าของไม่รู้หรอก เดี๋ยวขโมยครับ น่าจะมาเปลี่ยนเป็นราวไฟเนาะ ประมาณนี้ครับ รถอยู่อู่ก็มีกำลังทำสีอยู่หนึ่ง แล้วก็สอง เก็บรายละเอียดครับ สาม สี่ จะบอกให้ประมาณนี้ครับ น่าจะรอรถเข้า นี่ก็ขนยางมาครับ ขนยางมา ยาง 8 น็อตมาใส่ 12 ล้อครับ อู่อีสานใต้กำลังต่อ 12 ล้ออีกหนึ่งคัน น่าจะเอาเข้ามาอู่ คันนี้น่าจะเอามาอู่ น่าจะประมาณสัก 2-3 วันแล้วมั้ง น่าจะ 2 วันครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ตื่นเช้ามาแล้วก็ฝนตกนะพี่น้องนะ แล้วก็ตกทั้งวัน ตอนนี้ก็ครึ้มครึ้ม เห็นพี่เลิฟถ่ายเหมือนกับแบบมีแต่ดินนะข้างบนอะ ใส่ของแต่งเยอะ ถ้าดูแลไม่ทั่วถึงก็ปล่อยไว้นานมันก็ไม่ดีครับ โอ้ ปั๊มไฮดรอลิกยกหัวด้วยบ่เนี่ย ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ยกหัวไฮดรอลิกบ่ โอ้ แม่นแล้ว ไม่ยอมยก ใช้มือยกครับ ใช้ไฮดรอลิกยก <laughs> น่าจะหนักครับ น่าจะหนักเพราะว่าเครื่องเสียงด้วย ภายในเครื่องเสียง เฮ้ย งามวันเหยียบงู ปลายท่อแฝดสามครับ แปรดแปรด น้องมุก น้องมุก ไม่รู้ตัวไอ้เจ้าของรถอยู่ไหน บ้านแล้วมั้ง โอ้ ฝาท้ายไหม ผ่านการใช้งานมาแล้วครับ หาเงินได้เยอะแล้ว รถคันนี้ แอบหล่อ แอบหล่อ ไฮเทคระบบไฟ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนครับ เดี๋ยวหล่อแน่นอน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวครับ ต้องเอาให้หล่อๆ หน่อย วิ่งข้าวช่วงนี้ครับ ขึ้นถนนสายล่องนะครับ วิ่งล่องขนข้าวนี่ต้องหล่อหน่อย ก็ไม่รู้กี่วันเสร็จนี่ ไม่รู้เขาสั่งของมาหรือยังนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆ แล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ ฝากติดตามผลงานด้วยแล้วกันเนาะ ก็จะช่วงนี้เกี่ยวข้าวก็จะเจอแต่รถเกี่ยวครับ รถหกล้อไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ <laughs> อย่าว่ากันพี่น้อง ไปนู่นบ้างมานี่บ้างนะครับ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆ ไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ